จ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง เที่ยงแล้วไปเที่ยงแล้ว โล่งแล้วไปเดี๋ยวมึงเคลียร์พื้นที่ หุ่นบอกอากาศปรับพื้น ปรับพื้น เตรียมอันเท เอาเอาหินเอาเนี่ยก็เอาทรายเอาดินไปเฮ็ด ให้มันเพียงกันเตรียมเทหุ่นนอนพักเหนื่อยอยู่ อีกทางหนึ่งเพิ่นกำลังพากันกินข้าว ข้าวเที่ยง
นี่มันจังมันอืม
คนที่มาได้ก็เป็นคึมๆมาจ้าเอ๋ เฮ้ยยิ้มหวานยิ้มสวย มาพี่น้องกินข้าว ส้มตำ
มา
ต้มอึ่งต้มอึ่งอึ่งจอย อึ่งออกตั้งแต่พุ่น
จกเสือจกพุ่นบ่ จกพุ่นบ่เขา
อย่าว่าได้อิ่มแหละเอาซะมาอิ่มไว้แท้
อยู่ได้
ฮะ
อยู่ได้
กินบ่ได้
กินยาก ว่ามันกินยากนี่ไปนำมันบ่
ไม่ได้ยำมันบ่
คือน้ำ
มันบ่คืออื่น
คือน้ำเขาอยู่ว่าซั่น
<laughs> มาพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันเอา ฟ้าห้องมาแล้วบัดนี้หึมๆมาแล้ว
อืม
แม่ บอกเลยอย่าเก่ง <laughs> จ้า
มันบ่เข้าไผออกไผเด้ <laughs> ซื่อสัตย์เป็นหยัง เล็กหน่อยก็เมาหน่อยเด้ติ อืม มันเป็นหยังเอากาแฟเลยเด้
แซ่บบ่ตำหุ่ง
อืมแบบนี้เนี่ย
ใส่ตำหุ่ง
เอาไปในนำบ่เลย
ยังบ่ได้
สนามมันอืม
มักหุ่งยังหยาบเนาะ
นี่ปล่อยแล้ว
มักหุ่งหยาบ
แข็ง
ก็แม่
ดู
อืม
รับตายแล้ว
ตายเราบ่
อืม
แสดงว่ากินเหล้าได้นี่เนาะ
เมื่อยเหรอแดดแห้ง เฮ็ดบ่หยุดจักเทื่อนอนไปใส่ กล้อง นั่งด้วยเว้ยเว้ยอีพี่ออก อันนี้
นี่เขาก็บ่ได้อิ่มบ่ได้หิวบ่
โอ้ยมันมีแต่มดไอ้เข็ด มามา
เขาเลี้ยงเขากองเลยบ่ไป
ดูมันบอก
เลี้ยงเขากองกับอันนั้นดิ
อืม
กับอันสลัด มากินข้าวบ่
แม่เนี่ยค่ะ
ยังเมื่อยอยู่
เนี่ยยังเลยบอก
เออ
ยาอันเครือเออเอียงก็เครือดอกมัน
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ของเคลียร์ของ
เคลีย เคลียร์ของเคลียร์ของสีมั่ง แล้วพอปออัน เทพื้นครัวอีหยังแล้วก็ สีเคลียร์ของเคลียร์ตู้ออกมาวางไว้นี่ แล้วก็มั่งอันนี้ลงเลยบัดนี้ ลงดินเลยบัดนี้ เทดิน พระเอ โอ้แสบขนาดประแดกอัน นัวนัว
นัวเลิก
นัวรัก
ผมว่ามีนะ
เก่งเก่งเก่ง เสียงอะไร เสียงอะไรมา
นกเลย
หืมหืมเสียงอะไร ฮาน หืม กินกุ๊บไก่
อยู่ที่
มันอากาศมันร้อนหลายผู้ใดก็กินเขาได้บ่หลาย
เขาวง
แล้วไปแล้วได้ล่ะ ไปซื้อถุงมาให้อันแม่ อืม บอกอันนี้
ว่าอยู่ไสล่ะทอม
อยู่หม้องเก่า กินอยู่อันรูปใต้สวนมะเพ็งเห็นไหม
อืม
อึ้งอัน ตั้งแต่ฝนตกมาค่ะคุณปูว่าแช่ตู้เย็นไว้ สิเป็นจังไดบ่ซิมก่อน เอาบ่ได้ตำแจ่วมันติ
แก้วมันขลุ่นเลยเพื่อน
อืมแซ่บ เฮ็ดกินแต่อันกินแต่ขามันเลย อืม นัวเลย
นี่เลย
อืม
หลาย หลายก็ถึงวัน
เอานี่ทำไมไม่กิน
ถ้าเกิดเสียงก็ก้นมันเห็นไหมครับ
อืม
อันนี้ทำไมไม่พากันกิน คนไปบ่หลายเขาให้ตั้งหลายกอง จักโมงละโอกก็ฝากแม่อยู่ไส
ยังหรือมั้ง แม่แม่ ของผีมันว่านี่ฮะ
อืมผมดียัง
บอก ผมดี
โอ้ยหากระเทียงซัมพ่อเขาจังว่าท่านอยาก
หาจะเที่ยงที่
จ้ะ อีกตั้งสี่นาทีพู้น
โอ้ยกู เห็นกล้วยมันดูกูก็เป่าผมก็กินสั่นกินกินกูเพิ่นอยาก
<laughs>
มาตรงกันก็ดี
บ่ทันมีใครอยาก
อืม
อยากเดี๋ยวมันปั่นกินตัวมันช่วยนะ นะคือของว่าเป็น ได้ดีก็ทำ
ว่าแต่ว่าสิไปรออัน นั่น เบิ่งป่าแดดมันบดโลด
เหมือนเหมือนข้าวแกงบ่
เออ
เหมือนเทวดาแกล้งเลย
แม่จ๋า จ๋า จ๋า
ไปเก็บบักหอยนะมาผัดแล้วก็แล่น ไม่ได้มา
เอาแง่ฟันออก
อืม
เดี๋ยวบอกว่า
ไปหามาขายให้เขาเจ้าหลายๆอยู่บ่
เขาบอกให้ไปหาอีก
โลครึ่ง
แล้วส่งกันไหนล่ะ
ถ้าเครื่องกระสิ หลายเติบ
ต้ม
เครื่องถุงเหรอ
ต้ม
อืม
ต้ม
ก็บ่หลายปานใด ก็พอซื้อล่ะ เก้าบาท
สามสิบ
เอาบ่
โลละยี่สิบ
อืม
หมู
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ สำหรับพี่น้องจะคลิปดีฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
จ้า จ้า
เคสจ้า
จ้า
เออบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก่อน
<laughs>
นั่นน่ะ